ราศีธนู คำเตือนจากฟ้า เจ็ดวันก่อนสิ้นเดือนสิงหาคม ระวังเนื้อระวังตัว เจ้ากรรมนายเวรจะรบกวน สำหรับชาวราศีธนูต้องบอกเลยว่า ชาวราศีธนูนั้นในช่วงที่ผ่านมา ดวงชะตาของชาวราศีธนูถือว่ามีเกณฑ์ดวงชะตาที่ดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และอนาคตต่อจากนี้ไป ดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้น จะมีดวงชะตาที่ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าเป็นราศีราศีหนึ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก แต่ในช่วงที่ดาวพระอังคารกับดาวอาทิตย์มีการโคจรย้ายพร้อมกันภายในวันเดียวกันนั้น ในส่วนที่เกิดเรื่องราวดีๆ หลายท่านก็ได้รับทราบกันไปแล้ว แต่ในคลิปนี้จะบอกถึงเรื่องราวที่จะต้องระวัง และเรื่องที่จะบอกให้ระวังนั้น ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน และในช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษา และหากตรงกับวันพระใหญ่ แถมเป็นวันพระสิ้นเดือนไทยด้วยแล้ว ชาวราศีธนูควรที่จะระมัดระวังตัวเป็นสองเท่า แต่ปัญหาทุกอย่างจะสามารถหลีกเลี่ยง จะสามารถป้องกันได้ หากชาวราศีธนูรู้ทัน ซึ่งหากชาวราศีธนูไม่ประมาท ปัญหาหรือเรื่องร้ายๆก็จะไม่เกิดขึ้น ซึ่งก่อนที่ชาวราศีธนูจะรับฟังคำเตือนนั้น อยากจะบอกชาวราศีธนูก่อนว่า ให้ชาวราศีธนูหรือทุกๆราศีทำเพียงสามข้อนี้ เรื่องร้ายๆจะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีได้ ซึ่งการทำมาหากิน เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องหนี้สินที่พันตัวอยู่นั้น ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น จะฟื้นขึ้น ชีวิตจะมุ่งหน้าไปสู่ความเจริญความสำเร็จ ถึงแม้ว่าสามข้อนี้จะพิสูจน์ไม่ได้ แต่ตัวของผู้ที่จัดทำคลิปนี้ขึ้นมา ได้ทำสามข้อนี้มาอย่างต่อเนื่อง และในทุกๆวันนี้ก็ยังคงทำอยู่ ก็ขอบอกเลยว่า ชีวิตณตอนนี้ผิดกับช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาอย่างมาก ซึ่งสามข้อนี้ก็คือ หนึ่ง การไหว้พระก่อนนอน การสวดมนต์ ซึ่งบทสวดที่ใช้สวดทุกๆคืน ก็คือบทสวดอิติปิโส ซึ่งถือว่าเป็นบทสวดครอบจักรวาล สอง การแผ่เมตตา ซึ่งการแผ่เมตตาก็คือการกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร และให้บรรพบุรุษทั้งหลาย บทสวดที่ใช้ก็คือ บทสวดอิมินาบทใหญ่ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นการแผ่เมตตาทั่วทั้งสามภพ สาม การหลับตานั่งสมาธิ จะช่วยให้เราไม่ฟุ้งซ่าน มีความคิดกับสติไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งจะทำให้จากคนที่ใจร้อน คนที่โมโหร้ายวู่วามนั้น กลับกลายเป็นคนที่ใจเย็นได้เช่นกัน ซึ่งทั้งสามข้อนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องที่ธรรมดาเป็นเรื่องที่คุ้นหู แต่ขอบอกเลยว่า อานุภาพของทั้งสามข้อนี้ ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เรื่องที่ชาวราศีธนูควรที่จะระมัดระวัง หนึ่ง ชาวราศีธนูต้องระวังทรัพย์สินของมีค่าจะสูญหายในช่วงนี้ ซึ่งชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่กับการทำงานซะเป็นส่วนใหญ่ และจะมีการเดินทางไปทำงานในสถานที่ต่างๆ ขอให้ชาวราศีธนูระวังของใช้ทรัพย์สินของมีค่าต่างๆ อาจจะหลงลืม อาจจะสูญหาย หรือสูญเสียทรัพย์สินได้ ขอให้ชาวราศีธนูตรวจสอบของมีค่า หรือตรวจสอบทรัพย์สินทุกครั้งก่อนออกไปทำงาน หรือก่อนออกเดินทางอยู่เสมอ และระวังเรื่องมิจฉาชีพ ระวังการถูกล้วงกระเป๋า หรือถูกขโมยทรัพย์สินของมีค่าต่างๆ สอง ชาวราศีธนูควรที่จะระวังอาจจะเดือดร้อนเพราะคนอื่นได้ในช่วงนี้ ชาวราศีธนูส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เข้ากับคนง่าย จึงทำให้ชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะรู้จักคนหลากหลายประเภทหลากหลายกลุ่ม ทำให้คนที่รู้จักบางคนพยายามจะเข้ามาขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการขอหยิบยืมสิ่งของต่างๆ หยิบยืมทรัพย์สินต่างๆ การหยิบยืมเงินหรือการให้ค้ำประกันต่างๆนั้น ขอให้ชาวราศีธนูพิจารณาให้ดี เพราะมีเกณฑ์จะเสียทรัพย์ และอาจจะเกิดความเดือดร้อนเพราะคนอื่นในอนาคตได้เช่นกัน สาม ชาวราศีธนูในช่วงต่อจากนี้ ขอให้ระวังปัญหาสุขภาพ ชาวราศีธนูเป็นคนที่ขยัน อดหลับอดนอนเก่ง ซึ่งบางครั้งอาจจะพักผ่อนน้อย จึงควรที่จะหันมาดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีมากกว่าแต่ก่อน และควรระวังโรคประจำตัวอาจจะเกิดกำเริบได้ ขอชาวราศีธนู ตรวจสุขภาพหรือเข้ารับการรักษาตามที่แพทย์นัด ชาวราศีธนูท่านใดที่เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน ขอให้ชาวราศีธนูระวังเรื่องการเจ็บป่วยจากโรคระบาดต่างๆ อาจจะเป็นโรคระบาดในพื้นที่ เช่น โรคไข้เลือดออก โรคท้องร่วง ซึ่งอาจจะทำให้ชาวราศีธนูต้องใช้เวลาในการรักษาหลายวัน ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบกับงานของชาวราศีธนูได้ และชาวราศีธนูต่อจากนี้ไป ต้องระวังการเกิดอุบัติเหตุจากของมีคมไม่ว่าจะมีดบาด หรือโดนแมลงสัตว์กัดต่อย แมลงที่มีพิษ ระวังแมงป่องตะขาบ หรืออาจจะหนักกว่านั้น ระวังงูมีพิษ ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายกับชาวราศีธนู และมีผลกับงานของชาวราศีธนูได้เช่นกัน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการบอกแนวทางการใช้ชีวิต เป็นการเตือนเพื่อให้ระวัง ทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ เรื่องทั้งหมดนี้อาจจะเกิดขึ้น หรือไม่เกิดขึ้นตามนี้ก็ได้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆ หรือทุกครั้งที่เรามีการอัปเดตคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านได้ทันทีครับ และขอให้ชาวราศีธนู พบเจอกับความสุขความเจริญ เจอแต่สิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ